ค่ะดิฉันนางสาวสุดารัตน์แปรขุนทศนะคะได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนิน การในการสะท้อนผลของคุณครูนงเยาว์แจ้งจันทร์ค่ะซึ่งได้ทำการเปิดชั้นเรียนหน่วยฤดูกาลหรรษาเรื่องฤดูฝนนะคะ ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามค่ะในลำดับแรกนะคะขอเรียนเชิญคุณครูนงเยาว์แจ้งจันทร์นะคะครูผู้เปิดชั้นเรียนนะคะได้พูดถึงจุดที่ตนเองประสบผลสำเร็จแล้วก็จุดที่ควรพัฒนาค่ะ ค่ะต่อไปแจ้งจันทร์ได้ ได้พูดเลยค่ะขอเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงเยาว์แจ้งจันทร์นะคะ สอนในระดับชั้นประถมวัยปีที่หนึ่งนะคะ ได้เปิดชั้นเรียนหน่วยฤดูกาลหรรษาเรื่องฤดูฝนนะคะ จุดเด่นนะคะ เด็กสามารถตอบได้ว่ากลุ่มของตนเองได้สื่อการเรียนอะไรค่ะ และจุดที่ควรพัฒนานะคะ เด็กยังไม่กล้าแสดงออกในการออกมานำเสนอ หรือเล่าเรื่องหน้าชั้นเรียนค่ะ
ค่ะต่อลำดับต่อไปนะคะขอเชิญครูผู้ร่วมเรียนรู้ทุกท่านนะคะได้พูดถึงจุดที่ จุดเด่นของการสอนครั้งนี้นะคะขอเรียนเชิญครูมายุรีพึงขุนทศค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมยุรีพึงขุนทศนะคะ ได้สังเกตการสอนนะคะ กลุ่มสีฟ้าและกลุ่มสีเหลืองนะคะ จุดเด่นนะคะ เด็กสามารถตอบคำถามได้ว่าสิ่งที่สังเกตเห็นคืออะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดใจเมียขุนทศนะคะ บทบาทการสังเกตคือสีเขียวกับสีส้มนะคะ จุดเด่นคือเด็กๆมีความกระตือรือร้นในการตอบคำถามคุณครู และตอบได้เสียงดังฟังชัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาวัลย์ เลียงสันเทียค่ะ ผู้จับเวลานะคะ และบันทึกภาพค่ะ เด็กสามารถบอกสีของภาพได้ บอกชื่อ ลักษณะของสิ่งของได้ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุดารัตน์แดงขุนทศนะคะจุดเด่นนะคะ คือเด็กนะคะมีระเบียบวินัยมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงจุดที่ควรพัฒนาในการสอนครั้งนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณครูมายุรีค่ะ
ค่ะ จุดที่ควรพัฒนานะคะ เด็กออกไปเล่าประสบการณ์ด้วยน้ำเสียงที่เบา และเด็กบางคนยังบอกชั้นของตัวเองไม่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ จุดที่ควรพัฒนานะคะ เด็กที่ออกไปนำเสนอบางคนยังไม่กล้าพูดและยังไม่กล้าแสดงออกค่ะ
ค่ะ จุดที่ควรพัฒนานะคะ เด็กพูดเสียงเบาและไม่กล้าแสดงออกค่ะ ทำให้เพื่อนที่นั่งอยู่ไม่สนใจฟังค่ะ
ค่ะจุดในการพัฒนาในครั้งนี้นะคะคือเวลาไม่พอนะคะในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะคุณครูควรจัดสรรเวลา ให้ดีกว่านี้นะคะแล้วก็ควรเขียนชื่อหรือสัญลักษณ์ลงในชิ้นงานของเด็กด้วยค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูณัฐพรปั่นสันเทียนะคะที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการนะคะได้พูดถึงจุดที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็จุดที่ควรพัฒนาในการสอนครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากการเข้าร่วมสังเกตการเปิดชั้นเรียนของครูนงเยาว์แจ้งจันทร์นะคะ ชื่นชมนะคะใน การจัดกิจกรรมนะคะ เสริมประสบการณ์นะคะให้กับเด็กๆนะคะ ที่คุณครูนะคะได้มีการจัดเตรียมสื่อนะคะที่หลากหลายแล้วก็ตรงกับเรื่องที่จะให้เด็กๆได้รับการเสริมพัฒนาการนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวที่ มี การได้ออกกำลังกายนะคะในในส่วนของพัฒนากล้ามเนื้อนะคะ ส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆของเด็กนะคะ แล้วก็ที่ประทับใจมากก็คือคุณครูเนี่ยฝึกให้เด็กเนี่ย พูดนะคะ แล้วก็เรื่องของมารยาทนะคะ ในเรื่องของการพูดคำลงท้ายหรือการไหว้เมื่อรับหรือการยื่นสิ่งของนะคะ ให้กับคุณครูนะคะ ตรงนี้ชื่นชมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ เติมเต็มนะคะ ในส่วนของ การจัดกิจกรรมนะคะ ก็คือเห็นด้วยนะคะกับคุณครูนะคะ ในเรื่องของเด็กๆนะคะ ยังไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ สักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะ เรื่องของการฝึกให้แนะนำตนเองนะคะ เด็กๆจะงงว่าตัวเองสับสนนะว่าตัวเองฉันอยู่อนุบาลทับไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ให้ฝากคุณครู เน้นย้ำนะคะสอนลูกนะคะฝึกลูกบ่อยๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็ เรื่องของการบริหารเวลานะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเลยพัฒนาลูกได้ไม่เห็นได้ครบนะคะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็ มีข้อเสนอแนะนะคะ เพิ่มเติมและให้คุณครูไปปรับ นะคะ ในเรื่องของการจัดประสบการณ์นะคะ การเปิดชั้นเรียนแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญครูมายุรี พึงขุนทศนะคะ ผู้จดบันทึกการประชุมได้พูดสรุปประเด็นจุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนาในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ จุดเด่นนะคะ ในครั้งนี้ก็คือชื่นชมคุณครูนะคะ ที่เตรียมสื่อการจัดประสบการณ์ ให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ สื่อมีความหลากหลายนะคะ เด็กสามารถตอบคำถามได้ว่าสิ่งที่เด็กสังเกตเห็น คืออะไร มีสีอะไร แล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะคะ เด็กมีความกระตือรือร้นในการตอบคำถามนะคะ แล้วก็คุณครูได้ฝึกเด็กนะคะ ให้มีมารยาทในการไหว้และการพูดให้ไพเราะค่ะ ส่วนจุดที่ควรพัฒนานะคะ เด็กพูดเสียงเบา และเด็กบางคนยังไม่กล้าแสดงออกนะคะ ทำให้เพื่อนที่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ได้ยินแล้วก็เลยไม่ได้สนใจฟังเพื่อนนะคะ เด็กบางคนยังบอกชั้นของตัวเองไม่ถูกต้องนะคะ การบริหารเวลานะคะ ครูควรบริหารเวลาให้เหมาะสมมากขึ้นค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอขอบพระคุณครูณัฐพร ปั่นสันเทียนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการ และก็ครูผู้ร่วมเรียนรู้ทุกท่านนะคะ ได้เข้าสะท้อนผลการเปิดชั้นเรียนของคุณครูนงเยาว์แจ้งจันทร์นะคะ ได้ชื่นชมจุดเด่น และเสนอแนะข้อที่ควรพัฒนานะคะ เป็นแนวทางในการสอนในครั้งต่อไปนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ